ข้าวมันไก่ เมนูที่หาทานได้ทั่วไป แต่ร้านไหนคือสุดยอดร้านข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุด TrueYou ชวนชิมกับเชลในสัปดาห์นี้ จะพาคุณไปพบกับ สาม สุดยอดร้านข้าวมันไก่ จากผลโหวตของคุณผู้ชม พร้อมด้วยแขกรับเชิญสายโจ๊ก
เป็นไงฮะผักชีที่นี่ฮะโจ๊ก
ผักชีที่นี่อร่อยมากครับผมกินข้าวกับข้าวมันนี่มันกลมกล่อม
ครับผม ครับ ครับ
กับบวกกับ โอ้โหถามอะไรของมึง
และเชฟลีจะตามหาไก่สาวเจอหรือไม่
ไก่ดีเนี่ย
อืม
ข้าวก็หอมน้ำซุปก็หอม
ต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูไก่ในช่วงสุดยอดตำรับสยาม ปิดท้ายด้วยห้องอาหารฝรั่งเศสโมเดิร์นสุดหรูที่ The Reflection เสาร์นี้บ่ายโมงทางช่อง True for You